เฮ้ย นี่แน่ นี่คือชัยชนะของพวกเรา จะเลย
Perfect สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว แน่นอนว่า ยกเว้นตัวประกันตัวน้อยของเรา <laughs> ในตอนนี้เรามาเตรียมมุมมองสำหรับแขกอันมีค่าของพวกเรากันเถอะ เขาอยู่ที่นี่
ได้โปรดถอยทันทีเถอะ
ดูเหมือนว่าแกจะถูกทรยศโดยพันธมิตรของแกเอง ช่างเป็นความพยายามที่น่าเสียใจยิ่ง
หัวฉันอยู่นี่
ฉันไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวแกด้วยคำพูด เพราะการกระทำทุกอย่างมันแสดง
ไม่ ไม่นะ ไม่
พวกคอกแมนมักจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าผู้อื่นเสมอ แต่แกก็เลือกที่จะไว้ใจพวกมันเสมอเช่นกัน จ่ายไปเท่าไหร่ล่ะ ครอบครัวแก ทุกอย่างของแก
หัวหน้าครับ
ทำใจดีๆเอาไว้นะ
ช่วยพวกเราด้วย ช่วยด้วย
เป็นความผิดของพวกแก เป็นความผิดของพวกแก
ยูแมนเกิดอะไรขึ้นนะ อะไรกันเนี่ย พวก Skibidi มันทำขนาดนี้เลยเหรอ นี่เพื่อน อะไรของนายนะ นี่ดิวแมนมีสติกลับมาก่อน